สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอังคารที่ 4 มิถุนายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางที่เพิ่นให้เขาเนาะจ้ะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้นอกจากก็จะเป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลพี่น้องต่อด้วยแนวทางของแอดไต้ฟ้าตกท้ายด้วยแนวทางของปักหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของบ้านไผ่เมืองพลกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ42เนาะจ้ะให้เขาตรงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องบ่ต้องกลับเนาะจ้ะบ้านไผ่เมืองพล เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ 16 มิถุนายน 2567 กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ แนวทาง2โตบนล่างเนาะจ้ะให้มา2โต8หางซึ่งก็ได้แก่ 64 65 68 69 74 75 78และ79จ้ะ ย้ำกันอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะ64 65 68 69 74 75 78และ79จ้ะแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามพี่น้องให้เขามา2ตัวล่าง42แล้วจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางเป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อ lottery เด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไปจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ชุด 2 ตัวที่ให้มากก็คือ 30 40 50 70 และ 80 จ้ะ 30 40 50 70 และ 80 งวดนี้เด่นไปที่หลักศูนย์พี่น้องเด้อเด่นรูดวิ่งศูนย์เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทย 16 มิถุนายนเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งชุดไปเบิ่งกันนะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าเช่นเดียวกันนะจ้ะซึ่งก็เป็นสูตรใหม่พี่น้อง ทดลองสูตรใหม่เนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางชุด3โตเนาะจ้ะรัฐบาลไทย 16 มิถุนายน 2567 นั่นก็คือ 341 351 352 451 441 และ 412 จ้ะ 341 351 352 451 441 และ 412 จ้ะแนวทางของแอดไต้ฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของปักหลัก10ล่างเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก1หลัก5แล้วก็หลัก0จ้ะหลัก1ก็คือ13 14 17และ18ต่อด้วยหลัก5 53 54 57และ58จ้ะต่อด้วยหลัก0 03 04 07และ08จ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายน2567จ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลแอดไต้ฟ้าเนาะจ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่า สิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า